กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย ได้สนองนโยบาย โครงการเน้นหนักตามนโยบายของรัฐบาล และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ภายใต้แนวคิด มหาดไทย ร้อยใจคนไทยยิ้มได้ โครงการตามรอยเท้าพ่อ เป็นหนึ่งในนโยบายเน้นหนักที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้นำมาปฏิบัติ โดยได้น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นหนึ่งในหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิตแก่ประสบนิกรชาวไทยมาโดยตลอด มากำหนดเป็นพันธกิจสำคัญในการปฏิบัติราชการ พร้อมทั้งได้กำชับเน้นย้ำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำไปประยุกต์ใช้ ภายใต้วิสัยทัศน์ ชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ พอเพียงด้วยปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืน ท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุข กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย